ปฐมกาลบทที่ 46 ยาโคบนำครอบครัวทั้งหมดไปอียิปต์ อิสราเอลเดินทางไปพร้อมกับทรัพย์สมบัติทั้งหมดเมื่อถึงเบเออร์เชบาก็ถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้าของอิสอัคบิดาของท่านพระเจ้าตรัสกับอิสราเอลโดยนิมิตในเวลากลางคืนว่ายาโคบ ยาโคบ ยาโคบทูลว่าข้าพระองค์อยู่ที่นี่พระองค์จึงตรัสว่าเราคือพระเจ้า คือพระเจ้าของบิดาเจ้า อย่ากลัวที่จะลงไปอียิปต์ เพราะเราจะตั้งเจ้าให้เป็นประชาชาติใหญ่ที่นั่นเราจะลงไปกับเจ้าถึงอียิปต์ และเราจะนำเจ้ากลับมาอีกแน่นอนและโยเซฟจะเอามือปิดตาเจ้า ยาโคบก็ยกไปจากเบเออร์เชบาบรรดาบุตรอิสราเอลก็ให้ยาโคบบิดาและพวกเด็กๆและภริยาของพวกเขาขึ้นรถที่ฟาโรห์ส่งมารับ เขาเอาฝูงปศุสัตว์และทรัพย์ที่เขาสะสมในดินแดนคานาอันนั้นไปอียิปต์ด้วยทั้งยาโคบกับพงศ์พันธุ์ทั้งหมดของท่านท่านพาลูกหลานชายหญิงและพงศ์พันธุ์ทั้งหมดของท่าน เข้าไปในอียิปต์พร้อมกับท่านต่อไปนี้เป็นชื่อเชื้อสายของอิสราเอลที่เข้าไปในอียิปต์ทั้งยาโคบและบรรดาบุตรชายของท่านคือรูเบนบุตรหัวปีของยาโคบและบุตรของรูเบนคือฮาโนก บัลลู เฮสโรนและคารมี บุตรของซิเมโอนคือเยมูเอล ยามีนโอฮาด ยาคีน และโสหากับชาอูบุตรของหญิงคานาอัน บุตรเลวีคือ เกอร์โชน โคฮาต และเมรารี บุตรยูดาคือเอ โอนันเชลาเปเรต เสรา แต่เอและโอนันได้ถึงแก่กรรมในดินแดนคานาอัน บุตรเปเรตคือเฮสโรนและฮามูล บุตรอิสาคาคือโทลาปูวาโยบและชิมโรน บุตรเสบูลุนคือ เสเรต เอโรน และยาเลเอล คนเหล่านี้เป็นบุตรของนางเลอาซึ่งนางมีให้ยาโคบในปดานอารัมกับบุตรีชื่อดีนา บุตรชายหญิงทั้งหมดมี33คน บุตรของกาดคือ ซิฟิโยน ฮักกี ชูนี เอสโบน เอรี อาโรดี และอาเรลี บุตรอาเชอร์คืออิมนา อิชวา และเบรีอากับเสราน้องสาว บุตรเบรีอาคือเฮเบอร์และมันคีเอล คนเหล่านี้เป็นลูกหลานของนางซิลปาผู้ที่ลาบันยกให้แก่นางเลอาบุตรีของเขา และบุตร16คนนี้นางมีให้ยาโคบ บุตรของนางราเชลภริยายาโคบคือโยเซฟและเบนยามิน มนัสเส กับเอฟราอิมเกิดแก่โยเซฟในแผ่นดินอียิปต์สองคนนี้นางอาเสนัท บุตรีโปทิเฟรา ปุโรหิตเมืองโอนมีให้ท่าน บุตรเบนยามินคือเบลา เบเคอร์ อัชเบล เกรา นาอามาน เอไฮ โรช มัปปิม หุบปิม และอาร์ต คนเหล่านี้เป็นลูกหลานของนางราเชลที่เกิดแก่ยาโคบมี14คนด้วยกัน บุตรของดานคือหุชิม บุตรของนัฟทาลีคือ ยาเชเอล กูนี เยเซอร์ และชิลเลม คนเหล่านี้เป็นลูกหลานของนางบิลฮาผู้ที่ลาบันยกให้แก่นางราเชลบุตรีของเขา และบุตร7คนนี้นางมีให้ยาโคบ บรรดาคนของยาโคบซึ่งเป็นลูกหลานของท่านที่ลงไปอียิปต์นั้นไม่นับบุตรสะใภ้ของยาโคบมีทั้งหมด66คนด้วยกัน บุตรของโยเซฟซึ่งเกิดแก่ท่านในอียิปต์มี2คนนับวงวานของยาโคบทั้งหมดที่เข้ามาในอียิปต์ได้70คน ยาโคบตั้งถิ่นฐานในโกเชน ยาโคบให้ยูดาห์ล่วงหน้าไปหาโยเซฟเพื่อจะนำไปยังโกเชน แล้วพวกเขาก็มาถึงดินแดนโกเชน โยเซฟจัดรถของท่านไปยังโกเชนรับอิสราเอลบิดาของท่าน พอเห็นบิดาท่านก็กอดคอบิดาไว้ร้องไห้เป็นเวลานาน อิสราเอลพูดกับโยเซฟว่าพ่อตายได้แล้วเพราะพ่อได้เห็นหน้าเจ้าแล้วและเจ้ายังมีชีวิตอยู่โยเซฟจึงบอกพี่น้องและครอบครัวของบิดาว่าเราจะขึ้นไปทูลฟาโรห์ว่าพี่น้องและครอบครัวของบิดาผู้เคยอยู่ในแผ่นดินคานาอานนั้นมาหาข้าพระบาทแล้ว คนเหล่านั้นเป็นผู้เลี้ยงแกะเพราะเคยเลี้ยงสัตว์เขาพาฝูงแพะแกะฝูงโคกับทรัพย์สมบัติทั้งหมดของพวกเขามาด้วยเมื่อฟาโรห์รับสั่งให้ท่านเข้าเฝ้าแล้วจะตรัสถามว่าพวกเจ้าเคยทำมาหาเลี้ยงชีพอย่างไรท่านทั้งหลายจงทูลว่าพวกผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทเคยเลี้ยงสัตว์ตั้งแต่เป็นเด็กมาจนทุกวันนี้ทั้งข้าพระบาทและบรรพบุรุษของข้าพระบาทเพื่อท่านทั้งหลายจะได้อาศัยอยู่ในดินแดนโกเชนเพราะชาวอียิปต์เกลียดชังคนที่เลี้ยงแพะแกะทั้งหมด